ไปต่อที่เรื่องราวของรถที่ไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลกันบ้าง ปกติเนี่ยเขาก็จะมีจุดจอดรถไว้ให้นะ แต่งานนี้เข้าใจแล้วว่าอาจจะรีบร้อนอยากจะพาผู้ป่วยไปหาหมอนะคะ ปรากฏว่าญาติของผู้ป่วยคนนี้ก็เลยไปจอดรถขวางรถฉุกเฉิน มันส่งผลอย่างไร ส่งผลทำให้ผู้ป่วยวิกฤตอีกคนนึงเนี่ยไม่สามารถ ขึ้นไปยังรถฉุกเฉิน เพื่อส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งได้ สุดท้ายผู้ป่วยวิกฤตรายนี้เสียชีวิตนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเล่าเรียงเหตุการณ์ให้ฟังกันค่ะ คือเริ่มแรกเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสี่ประตูนะ สีน้ำตาลคันเมื่อสักครู่นี้ขับมาจอดปิดท้ายรถตู้ฉุกเฉินค่ะ จากนั้นคนขับและก็ญาติช่วยกันนำตัวหญิงอายุ หกสิบเก้า ปี คนนี้ก็เป็นคนไข้เหมือนกันนะ มีอาการเวียนศีรษะแต่ว่ายังรู้สึกตัวดีค่ะ เข็นรถเข้ามาพาไปรักษาในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะ แต่ในระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งรีบนำตัวชายอายุ หกสิบเก้า ปี อันนี้เป็นผู้ป่วยอีกรายหนึ่ง
ครับ
ผู้ป่วยชายรายนี้เป็นผู้ป่วยวิกฤตค่ะ ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แล้วก็มีภาวะหายใจล้มเหลว ใส่ท่อช่วยหายใจนะ อาการเนี่ยก็คือวิกฤตเลย กำลังจะส่งตัว จากโรงพยาบาลแห่งนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะอะไร คนขับรถกระบะคันที่มาจอดขวางเนี่ยเขาไม่พอใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มาดูแลคุณแม่ของตนเอง โวยวายถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาจะอธิบายว่าตอนนี้กำลังนำส่งผู้ป่วยวิกฤตอยู่นะคะ ให้รอสักครู่ แต่ว่าชายคนนี้ก็ไม่ฟังค่ะ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่จะนำผู้ป่วยวิกฤตไปขึ้นรถฉุกเฉินเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ารถกระบะค่ะเขาไปจอดขวางทางอยู่ คือไปตามตัวคนขับรถกระบะบอกว่าช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหม
อืม
ก็ไม่ยอมขยับรถให้ในทันทีนะคะ ยังคงยืนโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ แบบอยู่อ่ะ
ครับ
คือแทนที่จะบอกว่าเอ้ยคุณจอดขวางอยู่นะขยับรถ
ค่ะ
อา
ให้นิดนึงได้ไหมแล้วจะมาขยับเลยเขาไม่ได้ทำแบบนั้น
ครับ
ยืนโต้เถียงอยู่แล้วก็ไม่ขยับรถนะคะจนกระทั่งลูกสาวของผู้ป่วยวิกฤตนะ
อืม เนี่ยค่ะ
คือใจก็ไม่ดีละ
ในภาพเนี่ยที่นั่งย่อๆอยู่เมื่อสักครู่ใช่ไหม
เห็นไหม
ใส่ชุด ชุดสีขาวเมื่อกี้
ค่ะต้องถึงขั้นนั่งยกมือไหว้ร้องขอทางน้ำตาเลยว่าพี่คะช่วยขยับรถเถอะเพราะหนูจะไม่ไหวแล้วคุณพ่อเนี่ยวิกฤตจริงๆ
อืม
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมนำผู้ป่วยวิกฤตไปส่งรักษาได้ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลกระบี่แต่สุดท้ายไม่ทันนะคะ
ครับ
อืมนี่แหละค่ะ
ผู้ป่วยวิกฤตรายนี้เสียชีวิต
คือเธอก็บอกว่าเนี่ยต้องใช้เวลาในช่วงที่บอกว่าต่อรองว่าจะช่วยมาขยับรถได้ไหมเป็นสิบนาทีซึ่งอย่าง
อืม
ค่ะ
ที่เราเคยบอกว่าทุกวินาทีของคนไข้วิกฤตเนี่ยมันสำคัญมากๆ
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คือทางโรงพยาบาลบอกเลยค่ะบอกว่าถ้าเขาไปถึงเร็วกว่านี้แบบแค่วินาทีหรือหนึ่งนาทีอ่ะก็อาจจะช่วยชีวิตได้ก็ได้แต่ว่าทุกๆเวลาที่มันเสียไปเนี่ยมันเหมือนนาทีชีวิตของเขาจริงๆอะนะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วคือทีเนี้ยคืออยากจะให้คนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนต้องช่วยดูกันหน่อยคือเข้าใจนะว่าเราก็อยากให้คนมารักษาครอบครัวของเราแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ระดับนะว่าความวิกฤตใครที่จะต้องได้รับการรักษาก่อนอย่างได้เห็นในภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าเอาแล้วทำไมถึงต้อง
ค่ะ อืม
จำเป็นแค่ไหนให้เขาต้องมาขยับรถ เพราะว่าผู้ป่วยที่มาพร้อมเตียงเนี่ย
ค่ะ
ต้องถูกยกขึ้นไปพร้อมเตียงเพื่อขึ้นหลังรถทีนี้
ใช่คือมันต้องมีพื้นที่ไง
ใช่ พอคุณมาจอดต่อแบบนี้มันไม่สามารถที่จะยกคนไข้เนี่ยขึ้นไปบนรถได้ ก็มีคนตั้งประเด็นว่าหรือรถพยาบาลขยับไปข้างหน้าได้ไหม
อืม
อืม
คือคุณผู้ชมลองนึกภาพสถานที่พยาบาลเนอะตรงจุดจอดฉุกเฉินน่ะมันมักจะเหมือนเป็นทางโค้งขึ้นทาง
ครับ
ค่ะ
ลาดขึ้นลาดลง ถ้าขยับไปด้านหน้าปุ๊บ อันนี้มีคนมาให้ข้อมูลนะคะว่าท้ายรถมันก็จะสูง
ใช่
อืม
รถก็คือเตียงคนไข้ก็ขึ้นไม่ได้อีก
คือต้องเข้าใจการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ข้อจำกัดต่างๆในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย แล้วลักษณะพอรถกระบะมาจอดขวางปิดท้ายแบบนั้นน่ะ คือเจ้าหน้าที่ก็ทำงานไม่ได้มันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างล่าช้าไป
คือเพื่อความเร็วอะ
ใช่
อีก
รถเข็นเนี่ยเขาจะเป็นทรงที่ต้องไปในแนวตรงอยู่ที่ท้ายรถตู้รถตู้เนาะแล้ว
ใช่
อืม
มันก็จะเป็น step เลยว่าเข้าล็อกยกขึ้นแบบนี้
ค่ะ
เพื่อความรวดเร็วกลายเป็นว่าทีนี้พอจอดขวางอยู่เงี้ย
มันไม่ได้
มันทำอะไรไม่ได้เลย
มันต้องมีจังหวะตีโค้งของความยาวเตียงเลยก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันง่ายที่สุดก็คือการต้องไปบอกให้คนขับรถกระบะช่วยเลื่อนแค่ถอยหลังอ่ะ
อืม
ใช
มันจ่บเลย
อ่ะใจเขาใจเรานะ ถ้าเป็นญาติคุณก็คงอยากให้รีบส่งตัวไปรักษาเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คนที่น่าเห็นใจที่สุดเลยก็คือครอบครัวของทางผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ
ครับซึ่งคืนที่ผ่านมาครอบครัวก็ได้นำศพของนายสมควรอายุ หกสิบเก้า ปีผู้เสียชีวิตเนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพักอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็ญาติๆครับนางสาวภัทรพรลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกงี้ครับว่าเธอเนี่ยนั่งยกมือไหว้ให้คนขับรถกระบะช่วยขยับรถให้ทีเพราะว่าต้องการให้พ่อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ให้เร็วที่สุดเสียเวลาอยู่ตรงนั้นน่ะที่เราบอกนานกว่าสิบนาทีสุดท้ายก็ไปรักษาไม่ทันครับหากผู้เป็นพ่อถูกส่งตัวเร็วกว่านี้ก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ฝากถึงคนขับรถกระบะด้วยอย่าทำแบบนี้กับใครอีกอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงลูกสาวกันหน่อยครับ
เราเสียใจอะค่ะเสียใจมากเพราะว่าพ่อกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่มันฉุกฉุกเฉินจริงๆอะค่ะพ่อต้องเป็นเคสด่วนที่เขาต้องส่งต่อแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียใจนะคะถ้าไปเร็วอาจจะพ่ออาจจะดีกว่านี้
แล้วเราจะฝากอะไรถึงผู้ที่กระทำ
หนูขอแค่เขาไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอะค่ะแล้วก็ขอให้เขาแบบสำนึกได้อะค่ะแล้วก็รู้สึกผิดจริงๆ
โอ้ฟังแล้ว
อืม ค่ะ
สะเทือนใจนะครับขอแค่นี้เองอ่ะ
จริง ค่ะ
อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีก
อืม นะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคุณผู้ชม แต่ว่าพอเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีการสอบถามไปยังโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ ล่าสุดทางโรงพยาบาลปลายพระยาเนี่ยก็ได้ออกแถลงการณ์แล้วค่ะ ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย ยืนยันว่าได้ดูแลรักษาอย่างเต็มความสามารถตามมาตรฐาน วิชาชีพแล้วนะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลปลายพระยาเนี่ยบอกว่าตอนนี้เตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่มาขัดขวางการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรายนี้แล้ว
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเคลื่อนย้ายรถให้ แต่กรณีนี้ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ สามารถที่จะนำส่งไปยังโรงพยาบาลกระบี่ ซึ่งมีการเปิดศูนย์รักษาโรคหัวใจโดยเฉพาะ มีแพทย์ประจำก็เปิดมาได้ สอง เดือนกว่า หากไปถึงเร็วแม้แค่หนึ่งนาทีนะ ก็มีความหมายอย่างมาก เพราะว่าหากเปิดสวนเส้นเลือดได้เร็ว คนไข้ก็พ้นวิกฤตค่ะ ซึ่งขณะนี้กำลังให้ทางนิติกรเนี่ยไปดำเนินการแล้วนะคะ เพื่อมีการดำเนินคดีกับทางคนขับรถกระบะต่อไปนะคะ ส่วนทางญาติของผู้ป่วยที่เสียชีวิต ขณะนี้ทราบว่าก็จะเอาเรื่องกับผู้ที่ขวางการเคลื่อนย้ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะซึ่งการขวางรถฉุกเฉินเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมโทษปรับเนี่ยอาจจะไม่เยอะก็คือปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่การกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยถึงแก่ความตายซึ่งตรงกับเคสนี้เลย
ครับ
ค่ะ
มันจะไปเข้าในเรื่องของความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นกฎหมายอาญาแล้วค่ะมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นกรณีที่เป็นแบบรถฉุกเฉินอ่ะหรือเป็นที่จอดรถฉุกเฉินหน้าจุดฉุกเฉินจริงๆอ่ะ
อืม
ส่งผู้ป่วยปุ๊บคุณรีบ move ไปที่อื่นดีกว่านะคะเออเห็นใจนะสำหรับเคสนี้นะคะ
ใช่ นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ